เรากลั่นแค่เชื้อ HDPE แต่เรามาจำแนกแยกอีกทีหนึ่งว่า เราจะกลั่นอะไร HD H PP PE ส่วน HDPE เนี่ยมันคือน้ำมันดิบนะคะ หลายท่านไม่เข้าใจคิดว่า HDPE คือน้ำมันดีเซล ไม่ใช่นะคะ มันอาจจะมีส่วนผสมของดีเซลเยอะ พวกก็เลยไปใส่แล้วเครื่องติดอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการฟลุกค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ HD คือ HDPE คือน้ำมันดิบหรือน้ำมันรวมค่ะ
ครับ
มันจะไอ
แล้วเราได้องค์ความรู้ตรงนี้มาจากไหนครับ
หนูเคยบดย่อยพลาสติก เคยส่งโรงหลอมโรงฉีดมาก่อน ทีนี้เราจะรู้เชื้อแล้ว เรารู้ว่า น้ำมันเนี่ยมันลอยตัว แปลว่าพลาสติกที่เรากลั่นเนี่ยต้องเป็นเชื้อลอยเท่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เคยทำเชื้อจมนะ ลองกลั่นเชื้อจมดูแล้วค่ะ มันไม่ได้น้ำมันค่ะ มันเป็นน้ำมันอย่างอื่นที่มันใช้ไม่ได้อะ มันจะดำ มันจะเหม็น มันจะเป็นคราบเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันใช้ไม่ได้ค่ะ เราก็เลยมาแยกแต่ละตัวแต่ละตัวเลยว่า ตัวไหนทำเบนซินได้ ตัวไหนทำดีเซลได้ แล้วก็มาแยกจำพวกอีกทีหนึ่งค่ะ